สวัสดีค่ะกลับมาพบกับทรายนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นชุดนำฤกษ์นะคะ สีส้มนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ สีส้มหรือว่าสีแสดนั่นเองนะคะ ตอนนี้สีส้มก็เหลือทั้งหมด เก้า เหรียญนะคะ จาก สิบสอง เหรียญเหลือ เก้า เหรียญนะคะ หนึ่งลังจะมีสีละแค่ สิบสอง เหรียญนะคะทรายเปิดอยู่ที่เหรียญละ สามพัน บาท ยกเว้นเลขเรียงนะคะสำหรับสีนี้มีเลขเรียงด้วยนะคะ เลขเรียงนะคะทรายเปิดอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ มีเลขเรียง สาม สี่ ห้า ด้วยนะคะสำหรับสีส้มเนื้ออัลปาก้าชุดนำฤกษ์พยัคฆ์แสนล้านนะคะจำนวนการจัดสร้าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด เหรียญเท่านั้นนะคะ สีละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด เหรียญเท่านั้น สร้างทั้งหมด เก้าสิบเก้า ลังนะคะ เก้าสิบเก้า ลังนะ โอเคสำหรับชุดนี้จะเป็นสีส้มนะคะ สีสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ผู้สร้างเหรียญนี้ก็คือคุณป๋องสุพรรณการันตีนะคะทรายจะบอกอยู่ทุกคลิปทุกคลิปเลยนะคะ ก็สีนี้ทรายเหลือทั้งหมดอีกแค่เก้าเหรียญนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะสำหรับเหรียญแรกนะคะ เลขสี่ห้าแปดนะคะ สี่ห้าแปดนะ จุดจ่ายก็เหมือนกันเหมือนที่บอกทุกคลิปนะคะ อันนี้ทรายก็จะมาอัปเดตเลขที่เหลือให้ดูลูกค้าก็จะได้ดูเลขดูเหรียญไปด้วยเลยทีละเหรียญทีละเลขนะคะ บางทีทรายขับรถอยู่นะคะ ไม่ว่างตอบนะคะ ไม่ว่างตอบอะไรอย่างนี้ลูกค้าขอดูเหรียญหน่อยอะไรหน่อยทรายก็ไม่ว่างตอบนะคะ ก็มาตอบอยู่ในคลิปเดียวกันเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ราคานี้แอดไลน์เบอร์โทรที่ให้ไปนะคะแอดไลน์เบอร์โทรที่ให้ไปบอกเลขนะคะ แล้วก็จะเก็บเงินปลายทางหรือว่าจะโอนก็บอกทรายมาได้เลย ถ้าเก็บเงินปลายทางก็ส่งที่อยู่ไว้นะคะทรายก็จะส่งเก็บเงินปลายทาง เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดเริ่มแย่ลงเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้จะดีขึ้นนะคะ เราก็ save ตัวเองเนาะ อันนี้สำหรับสีส้มนะคะ สีส้มเหรียญละ สามพัน บาทนะคะ รวมค่าเก็บเงินปลายทาง รวมค่าส่ง รวมค่าทุกอย่างแล้วนะคะ นี่นะคะ สีส้มเลขโค้ด สี่ห้าแปด นะคะ สี่ห้าแปด นะ ตอนนี้สถานการณ์โควิดคือแย่มากนะคะ อยากให้ทุกคนอยู่บ้านเนาะ อยากให้ทุกคนอยู่บ้านนะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่ต้องออกมาโอนนะ ถ้าใครสะดวกโอนผ่านมือถือก็ได้ค่ะ ก็ได้ ทรายส่งของทุกวันอยู่แล้วนะคะ ส่งของทุกวันนะคะ ทรายจะเช็คของให้ลูกค้าด้วยว่าของถึงไหนแล้วอะไรยังไงใครรับของหรือยังนะคะ สามารถติดตามเลขพัสดุได้นะคะ ทรายติดตามเลขพัสดุให้สำหรับทุกคนอยู่แล้วนะคะ สำหรับเลขโค้ดนี้ หนึ่งเก้าสี่ นะคะ หนึ่งเก้าสี่ ทรายรับประกันว่าเป็นพระแท้นะคะ ว่าเป็นพระแท้ สำหรับเหรียญชุดนี้นะคะ ปลุกเสกเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะ ตอกปอปลาที่ห่วงทุกเหรียญนะคะ ทุกเหรียญเลยนะคะ สำหรับเหรียญนี้เลขโค้ด เก้าห้าหนึ่ง นะคะ เก้าห้าหนึ่ง นะ ชอบเหรียญไหนโค้ดไหนก็ทักมาบอกสีบอกวันเกิดนะคะ เลือกเลขโค้ดไว้นะคะ แล้วทรายก็จะส่งให้เนาะ อันนี้แปดหกหนึ่งนะคะแปดหกหนึ่งนะแปดหกหนึ่ง นะคะจมูกเต็มนะคะ สวยนะคะสีส้มนะคะห้องไซก็จะมืดๆหน่อยแต่ถ้าถ่ายกลางแจ้งแสงข้างนอกเนี่ย จะสวยกว่านี้นะสวยสวยทุกเหรียญนะคะ นี่ จมูกเต็มนะคะสำหรับเหรียญนี้เลขโค้ด หนึ่งห้า สี่นะคะหนึ่งห้าสี่นะ หนึ่งห้าสี่นะคะ สำหรับเหรียญนี้นะคะดูนะคะจมูกเต็มนะคะ จมูกเต็มนะคะสีส้มสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะตัวนี้เป็นเลขเรียงนะคะสามสี่ห้าเปิดอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะใครสนใจราคานี้ก็ทักมาเลยนะคะทรายจะบอกราคาบอกรายละเอียดทุกอย่างไปในคลิปแล้วนะคะสามสี่ห้าสีส้ม นะคะ ถ้าเป็นเลขธรรมดาเหรียญละ สามพัน จ้ะมีสามสี่ห้าเหรียญเดียวนะคะสามสี่ห้าเหรียญเดียวที่ราคา ห้าพัน บาทเลขนี้เลขโค้ดหนึ่งหนึ่งห้าเก้านะคะ หนึ่งหนึ่งห้าเก้า นี่ มาดูเหรียญต่อไปดูดูไปด้วยกันเลยนะคะเดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับสีส้มเนื้อเงินให้ดูนะคะอันนี้เลขโค้ดสองศูนย์ศูนย์นะคะ นี่นะคะจมูกเต็มนะคะลงยาคุ้ยพื้นนะคะด้านในนะคะมองเห็นลายกระหนกแกะสวยชัดนะคะเสือเป็นเสือนะคะ แกะ งานหน้ากากเห็นยันลูกตานะคะ เหรียญนี้เลขโค้ดอะไรเอ่ยนะคะ สองศูนย์สองนะคะโอ้โหสองศูนย์สองเลขยันแหลมปิ๊ด นะคะ ยันแหลมมากนะคะลงยาคุ้ยพื้น นะคะต่อปอปลาที่ห่วงทุกเหรียญนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู เปรียบเทียบกับเนื้อเงิน นะคะด้านนี้เป็นเนื้อเงินนะคะอย่างที่ทรายบอกเนื้อเงินสีส้มนะคะจะลงยา ที่จีวรนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นงานหน้ากากซึ่งไม่ได้ลงยานะคะคุ้ยพื้นเหมือนกันนะคะทุกอย่างเหมือนกันต่างกันที่สีนะคะนี่มาดูด้านหลังนะคะสีเนื้อเงินก็จะเงาเงากว่าเนาะ ฝั่งนี้เป็นเนื้อเงินอันนี้เป็นเนื้อเงินนะคะอันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะเนื้อเงินอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะคะสำหรับเนื้อเงินชุดพยัคฆ์แสนล้านนำฤกษ์นะคะ สามหมื่น บาท สร้างแค่เก้าสิบเก้าเหรียญนะคะลังหนึ่งลังจะมีสีละแค่สีละหนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะมีสีประจำวันเกิดเหมือนกันนะคะนี่ นี่นะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะทรายก็ฝากเนื้ออัลปาก้าสีส้มไว้ด้วยนะคะใครสนใจก็โทรมาหาทรายได้หรือว่าจะเมมเบอร์ไว้เดี๋ยวไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะทักมาในไลน์ได้เลยสงสัยอะไรทรายก็จะตอบเท่าที่ทรายรู้นะคะแลกเปลี่ยนความรู้ได้หมดเลยนะคะทรายมีพระอยู่หลายเซตหลายหลายองค์นะคะหลายรุ่นนะคะก็สนใจสอบถามเข้ามากันได้นะคะช่วงนี้สถานการณ์โควิดแย่มากๆก็ฝากดูแลตัวเองนะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคลิปของทรายด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามสวัสดีพี่ๆที่เพิ่งติดตามใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ทรายก็ฝากชุดพยัคฆ์แสนล้านนำฤกษ์สีส้มนะคะไว้ด้วยนะคะเหลืออีกเก้าเหรียญสุดท้ายนะคะรอพี่ๆมาบูชากันอยู่เนาะใครที่จะได้ไปทรายก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยนะคะได้เงินแสนได้เงินล้านจะได้มีเงินมาบูชาวัตถุมงคลดีๆของแท้แน่นอนทรายรับประกันแท้ตลอดชีวิตตลอดชีพไปเลยนะคะคลิปนี้ก็ค่ะสวัสดีนะคะ ขอบพระคุณค่ะ